คุณนัทธิดาเข้ามาในเวลาที่ดีมากเลยนะครับ
บางกอกแอร์เวย์ฮาล์ฟมาราธอนลำปาง21 โลเช้านี้ ชื่องานเครื่องบินแต่เรานั่งรถไฟมา แบกเป้หิ้วรองเท้าแล้วขึ้นรถไฟกันดีกว่าเราไปรถด่วนขบวน51ขบวนนี้เป็นรถด่วนขบวนสุดท้ายออกจากกรุงเทพ4 ทุ่ม ถึงอุตรดิตถ์ตอน6 โมงเช้า ขบวนนี้เลยกลายเป็นรถด่วนชมวิวเพราะว่าขบวนอื่นเนี่ยมันถึงตอนมืด เลยไม่ค่อยได้เห็นวิวเท่าไหร่ แต่ก่อนที่จะชมวิวสวยๆเนี่ยขอแวะเติมน้ำมันที่ศิลาอาสน์ก่อนละกัน Good morning ครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับรถด่วนขบวน51เราจะไปวิ่งกันที่ลำปาง ขบวน51เนี่ยเป็นรถที่ได้เห็นวิวสายเหนือนานที่สุดไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่ามันออกกลางคืนแล้วไปถึงตอนสายๆ ตอนนี้อยู่ที่ศิลาอาสน์รถกำลังเติมน้ำมันอยู่ จากนี้ไปก็รถจะขึ้นเขาละ แล้วก็ได้เห็นวิวภาคเหนือแบบสวยๆไปเลยตอนนี้ก็เริ่มเช้าละ 6:30 น.ตอนนี้ช้าไปประมาณ 10-20 นาที แต่เดี๋ยวคงทำเวลาคืนมาได้ละ ไหนครับเนี่ย
ลงเด่นชัยลูกเดี๋ยวก็ลงแล้ว น้ำก็มีข้าวก็มีนะ
แล้วกลับอะไรกลับ102เหรอครับ
กลับละสอง
เดี๋ยวนี้102ตรงเวลาไหม
ตรงมันเป็นบางวันมันไปดีนะเมื่อเช้าถ้ามันไปดีมันก็มาดี ตามเวลาลูกค้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขบวน51เนี่ย ส่วนใหญ่เขาเรียกกันว่ารถด่วนชมวิวเพราะว่าเราอ่ะจะได้เห็นวิวสวยๆของภาคเหนือช่วงนี้เป็นทางขึ้นเขารถไฟก็จะเลื้อยเป็นงูซ้ายทีขวาที พอเจอหุบเขาก็ทะลุอุโมงค์ไปเลย พอเลยช่วงนี้ไปใช้เวลาไม่นานก็ถึงเด่นชัย ใครจะเข้าไปเมืองแพร่ก็ต้องลงที่เนี่ยแล้วก็ต่อสองแถวหน้าสถานีไป พอเลยเด่นชัยไปก็ถึงอีกหนึ่งไฮไลท์สวยๆ แก่งหลวง ทางตรงเนี้ยรถไฟจะวิ่งคู่ไปกับแก่งหลวงวิ่งอยู่บนไหล่เขา สวยมากแล้วเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก นั่งดูวิวไปกันเพลินๆและช่วงเนี้ยน้ำจะเป็นสีน้ำตาลหน่อยเพราะว่าหน้าฝน ใช้เวลาอีกสักพักก็ถึงสถานีบ้านปินอีกหนึ่งสถานีสวยๆ ที่เนี่ยก็มีอาหารขึ้นชื่ออยู่อย่างหนึ่งที่ขายเฉพาะที่สถานี บะหมี่บ้านปิน ถัดไปก็สถานีแม่เมาะที่เนี่ยรถไฟจะรอหลีกกับรถไฟขบวนที่มาจากเชียงใหม่ก็จะใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีเราก็ลงไปกินลูกชิ้นนึ่งได้อร่อยเหมือนกันนะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่แม่เมาะ รอหลีกกับ102ก็เลยลงมากินลูกชิ้นนึ่งกัน
พอรถไฟขบวน102มาเราก็เดินทางกันต่อดีกว่า
ถึงนะครับลำปาง ถึงนะครับลำปาง 9:55 ตรงเวลาเหมือนกัน
สายเหนือเนี่ยรถไฟจะค่อนข้างตรงเวลาถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ
ช่วงระหว่างรอเช็คอินโรงแรมเราก็มารับทิปก่อนแล้วกัน
งานเนี้ยเขาจัดที่สวนสาธารณะเขลางนคร กฎของงานเนี้ยต้องฉีดวัคซีนและก็มีผลตรวจ ATK
นั่งรถไฟมา 12 ชั่วโมง รถไฟสายเหนือก็ไม่ค่อยมีอะไรให้กินมาก มีนิดๆหน่อยๆ เติมพลังงานมื้อแรกที่ลำปางก่อนแล้วกัน ราดหน้า มันคืออาหารเหนือหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่
เริ่มโหลดอาหารสำหรับงานวิ่งพรุ่งนี้ดีกว่า ต่อด้วยหากาแฟเติมคาเฟอีนให้ร่างกายกันสักนิด
กาแฟแก้วแรกที่ลำปาง
แล้วก็เติมน้ำตาลในเลือดด้วยขนมหวานๆสักนิด ร้านเนี้ยบรรยากาศดี ขนมก็อร่อย ไปหาที่พักกันดีกว่า เราพักที่โรงแรมศรีสง่า ค่าห้องก็300นิดๆ คุ้มราคาเอามากๆ ไป ออกเที่ยวเมืองลำปางกันดีกว่า แน่นอนเลยที่จะพลาดไม่ได้สะพานรัชดาภิเษก ระบบ feeder ของลำปางเนี่ยเท่าที่เราเห็นนะ ก็มี2แถวไปอำเภออื่นๆรถตู้ไปแม่เมาะ แล้วก็รถ2แถวเขียวเหลืองที่วิ่งรอบเมือง ช่วงเย็นๆวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะมีตลาด หรือภาษาเหนือเรียกว่ากาด กาดที่ขึ้นชื่อเลย กาดกองต้า ที่เนี่ยก็มีบ้านเก่าๆสวยๆ แทบจะทั้งเส้นถนนเลย
สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ ตอนนี้ ตี 4:19 นาทีสตาร์ทตี 5เดินไปจุดสตาร์ทสวนสาธารณะเขลาง ประมาณ1กิโล warm ไปอากาศก็ เหมือนจะเย็น นิดๆ ไม่ร้อนนะ หวังว่าตอนวิ่งจะไม่ร้อน
ตอนวิ่งเนี่ยเราไม่ได้ถ่ายอะไรเลย มันถ่ายให้ดูตอนวิ่งเข้าเส้นชัยแล้ว และเนี่ยกำลังใจหน้าเส้นชัย และเนี่ยสภาพเราตอนวิ่งเสร็จ
21 โลเช้านี้กับงานบางกอกแอร์เวย์ฮาล์ฟมาราธอนที่ลำปางอะ
งานเนี่ยถือว่าจัดได้ดีมากเลย น้ำเกลือแร่ไม่ขาดแถมเย็นอีกต่างหาก เส้นทางก็ดีมีเนินด้วย มาดูอาหารหลังเข้าเส้นชัยกัน อย่างแรกเลยไอติมเพิ่มน้ำตาลในเลือดอีกสักนิด แพคเกจจิ้งของอาหารเนี่ยก็ไม่ธรรมดา ไม่มีโฟม ไม่มีพลาสติกใดๆทั้งสิ้น ภาชนะก็เป็นกระดาษชานอ้อย แล้วก็เนี่ยใบตอง บูธสินค้าผู้สนับสนุนเยอะเลย แนะนำเลยสำหรับคนที่ชอบวิ่ง คุ้มราคา สาวๆที่งานก็น่ารัก ได้เวลากลับละปะจ็อกกิ้งดูบรรยากาศยามเช้าที่ลำปางกันดีกว่า ลำปางเนี่ยเป็นเมืองค้าขายตั้งแต่อดีตแล้วเราก็จะได้เห็นบ้านเก่าๆบ้านสวยๆมาจากเมืองการค้าในอดีตนั่นแหละมาลำปางทั้งทีหาอาหารท้องถิ่นภาคเหนือกินกันดีกว่า
ข้าวซอยเนื้อครับ
ต่อด้วยหากาแฟคาเฟ่สวยๆนั่งเล่นกันดีกว่า ลำปางอีกหนึ่งเมืองที่ห้ามพลาดตามแคมเปญของททท.สำหรับเราเนี่ยเป็นเมืองเล็กๆที่อบอุ่นซึ่งเราก็ไม่ได้ไปไหนไกลหรอกเราก็เที่ยวอยู่ในเมืองนี่แหละ กะเที่ยวทิ้งท้ายที่ตลาดกองต้าสักหน่อยแต่ฝนดันตก